แล้วผมแล้วอยู่กับ JPL นะครับเอ้ยอยู่กับผมนายไม้คุงนะครับผม วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ ชื่ออะไรครับบอกเขาผู้ชมเลยครับ
เบียร์กี้เกมเมอร์ครับ
โอเคครับอย่าลืมติดตามเขาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ชื่อเราเขาไว้ข้างล่างนะครับ
ครับครับ
โอเคครับไป
ครับมาแรกเลยครับ
ห้องสุดท้ายครับห้องสุดท้าย
นี่ครับ
โอเคครับ
เลยครับเข้าเลย
โอเคครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้โดดยังหย่องอยู่
อ๋อเฮ้ยมันมีชุดเกราะด้วย
มันชนะมาว่าผมชนะมา
ลุมฆ่ามัน ไป ตอนนี้ โอ้ยแมปนี้เคยเล่นแล้ว เอ้ย จะขึ้นไป บนแม่น้ำ มันมีกล้องอยู่ข้างบน
แล้วก่อนกลางแล้วก็ ค่อยไปหาข้างบน
เอ๊ะ มีคนไทยเต็มเลยนะ
เต็มคนเล่นเยอะ คนไทยนะ
อย่าลืมไปกด Subscribe channel ผมด้วยนะครับ
นะครับผมทิ้งชื่อ channel เขาไว้ข้างล่าง
ครับ กดเยอะๆนะครับ
ผมยังไม่มี subscribe เลย สมัครใหม่เมื่อกี้
เอาทุบ ซ้ายเขาหายเลย30 วิ
เกมเริ่ม
5 4 3 2 1 ไป เฮ้ยเราไม่ได้เลย
เราไม่ได้อะไรเหมือนกัน
คือแม่น้ำละคือแม่น้ำ
เฮ้ยไม่มีอาหารโอ้ยมีแต่ธนูธนูก็ได้
ขึ้นท่าวัน ขึ้นท่าวัน ขึ้นมาละ แล้วขึ้นน้ำต่อ
อ๋อเจอแล้วมีคนตามไปแล้ว
โอ้ยน้ำขึ้นโคตรช้า โอ เค ตามมานะ
แกมาเข้าเราตามไปอยู่
เฮ้ยมีใครตามมา
เราเอง
อ๋อ
โอ้ย
จำได้ว่ามีกล่องใช่ไหมวะ
น้ำขึ้นช้า เพื่อนเราขึ้นไงต่อเนี่ย อ้าวขึ้นไม่ได้เลยมันมีทางขึ้น
มี
อุ้ยตก
จำได้ว่ามีกล่องใช่ไหมวะ
โอ้เป็นไงขึ้นมา
หากล่องแป๊บ
เมื่อกี้ตกมาโหเจ็บเลย
มีคนล้อมเต็มเลยอะ ข้าวมัน ฆ่าไอ้
โอ้ กระตก
นี่ฆ่ามัน ไป นี่ชิ้นฆ่า
ขึ้นไม่ได้หรอ
ขึ้นได้ปะ
ขึ้นไม่ได้
เนี่ย ยังบนหัว
ตกมาแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรลงมาล่างลงมาหา ไม่มีคนมา
เฮ้ยไหน
มาตามฆ่าแล้ว
เฮ้ย
ไม่ทาง
แยกทางก่อนเดี๋ยวล่อไปให้ไอ้ข้างบนเลย มาตามมาฆ่าเรา
หนี
นายไปเลยเราล่ออยู่ เข้าตรงกลาง
ตรงกลางมีของวะ
อุ้ยมันตามมาฆ่าตายแล้ว
เอา
<laughs> โอ้สารล่อนะงาน สุดท้ายก็ตาย
ไม่เป็นไร ยังอยู่
มีคนไทยฆ่าเลยก็บอกว่า
แล้วตอนนี้ หากล่องไม่เจอสักกล่อง
ลงมือฆ่าแล้วยังไง ล่อมาให้นะ ถ้าไม่ล่อก็โดนฆ่าคู่อ่ะ
ตก
ลองคนเห็นแล้วกันคนเห็นระวัง
หากล่อง
มันปุ่มมันค่อยติด เลยโดนฆ่าเลย
เนี่ยเจอกล่องแล้ว
โอเค
เฮ้ยเจอดาบหล่นเลย โชคดี ไอชุดเกาะ แล้วกลับไปสปาว ไปฆ่ามัน
ที่ไหนเจอข้าแม่ง
เจอได้ขวานทอง นี่ใช่ชุดไอ้ที่ชุดเกาะไอ้สีเหลืองมาได้ฆ่านาย
เออใช่หมวกโซ่
นี่ไงเจอละ แกแค้นแกแค้น มีคนอีกคน ขวานแล้วขวานสู้นี่ได้ไง ได้ไง ไปหนีหนีหนี ยิงแป๊บจะตายแล้ว อย่ามาโอ้ย
ตายเหรอ
ตาย
โอ้แล้วขาวโหด
มีทีม
จะมีทีม
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงสปา
ไหน
สปาเลยอะ ที่เกิดอะ โดดระยอง
อ๋อไม่ละ
เลิกห้องเลย
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นไม่มี
เอาเหรอ มองไม่เห็นนายเลย มองเห็นแล้ว
เต็ม
เต็ม เข้าห้อง VP ก่อนไปไม่เต็ม เต็มว่ะ รอแล้วเราเข้ามาโอเคเออ
อยู่ไหน
โอ้โหอยู่ไกลกันมากอ่ะ อ๋อเจอได้อยู่นู่นถืออะไรอยู่วะถืออะไรอยู่วะ
ถือขวาน
น้ำมา
ได้ขวานมาจากไหนเฮ้ยเกาะเต็มเลย
ชุดเกาะอะไรชุดเกาะเพชรเอ้ยชุดเกาะโซ่ เฮ้ย
เกาะไอ้เนี่ย
VP ว่า
ได้ เราได้ไงวะ
ไอ้ไม้ก็เคยได้
ไม่งง ไม่เป็นไรแต่ได้ของแล้ว
เรายังไม่ได้เลย
ขวานเหล็กด้วย มองหน้าอะไรคนไทยเดี๋ยวอดีตโพสลงกลุ่มดิเด็ก กล้าเปล่ากล้าเปล่า
มันไม่รู้จัก
มี
ถ้าไม่พิมพ์ทีเฮสนะ
เดี๋ยวฆ่าคนไทยเดี๋ยว
อุตส่าห์พิมพ์ว่าทีคุงยังรู้ว่าเป็นคนไทยอีกโอ้ดี
ช่างมันฆ่าไม่หมดเลยคนไทย
ไม่รู้เป็นคนไทย
ยี่คนไทยถือฆ่าเดียว
มีแท็กเกอร์ ZTH ด้วยนะ ตัวปลอม
ไทเกอร์ เดี๋ยวนี้ไม่มีลุงพี
เราอัดไม่ถึง15 นาทีได้เลย ตอนนี้ก็10 นาทีแล้ว
เดี๋ยวก็ตัดคลิปไปนะอ่านหน่อย ตอนนี้เวลาประมาณ 4:30 นะครับ
ไม่ใช่ละ ต้องเวลาเที่ยงคืนเนี่ยเวลาอะไรคืนอยู่ ไม่ใช่ละ
เวลา 7 โมงนะครับ ไม่ใช่ละ
ใช่เวลา7 โมงถูกต้อง
<coughs> ชุดเกาะฟรีชุดเกาะฟรี
ภาษาจะเริ่มแล้ว เดี๋ยวอัดประมาณสัก12 นาทีพอ ยังไม่12 นาทีอีก1 นาที มีคนได้ชุดเกราะเหมือนกัน
มีด้วยชุดเกาะโซ่ขวานเพชร
<laughs>
ขวานเพชรทั้งสองคนชุดเกาะโซ่ทั้งสองคน
นี่ไงของนายก็มีบ้าดูดิ
เป็น ทีมแน่เลย
ไปละเอาของก่อน
เราไม่ได้เลย
ได้แค่เจทองมาเลย เราไม่ได้เกมกากเลย
นี่
ไหนวะ
นี่
มีคนตามไปฆ่าเต็มเลย
เดี๋ยวให้หมวก
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้โอ้โหติดกันเต็ม
มีคนตี
ใครตี ลงตายลงตายลงตาย
อุ้ยมีคนตี
โอ้ยคนตีคนตี
นี่ อุ้ย
คนตีคนตี
อุ้ยจะตายแล้วอย่าเพิ่งตี
หนีก่อน หนีก่อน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  เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวค่อยมันได้เจอตาม
อุ้ยอย่าเพิ่งตีอุ้ยตายแล้วอุ้ยอย่าโว้ย มันตีตายเลย แท็กเกอร์อะแท็กเกอร์ซีเฮดอะ
แต่เกอร์ซ่าเหรอ
อ่า
โอเคตัดคลิปตอนนี้ก่อนเดี๋ยวเราก็อัดต่อ
เอ